สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ แอดก็จะพามา สรุปผลนะคะของวันที่หกนะคะที่ผ่านมานะคะ ว่าแนวทางเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่หกนะคะแอดให้เด่นเด่นนะคะสอง สี่และห้าเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ให้สองกับสี่นะคะพี่น้องจ๋า ก็เข้านะคะสี่สองนะคะ นี่นะคะสี่สองนะคะแอดมีสองสี่นะคะตัวเน้นนะคะ รูดเข้าวิ่งเข้านะคะ ตัวเจาะบนไม่เข้านะคะพี่น้องจ๋า ศูนย์หกนะคะพี่น้องศูนย์หกเข้าในตารางนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะเข้าในตารางเจาะไม่เข้านะคะห้าหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่งไม่มีนะคะ ก็เข้า ตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับรอบปกตินะคะหนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดไม่เข้า แปดสี่นะคะแอดมีสี่เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าเข้ารูดนะคะ เข้ารูดนะคะพี่น้องจ๋า ต่อด้วยนอย วี ไอ พี นะคะ เข้าวิ่งรอบเดียวนะคะพี่น้องจ๋าเข้าวิ่งนะคะ วิ่งแปดชนะเลิศเลยนะคะแปดมาตั้งแต่รอบพิเศษนะคะรอบพิเศษ ปกติบนล่างนะคะสำหรับแปดเนาะ วี ไอ พี ล่างนะคะพี่น้องจ๋า ใครให้แปดก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับอรอบนี้เนาะ สำหรับวันที่หกนะคะพี่น้องจ๋าก็ไปดูเลขในตารางเนาะ เลขในตารางนะคะมีสี่ มีหก มีห้านะคะแตกสามตัวนะคะ ศูนย์หกนะคะ นี่ศูนย์หก เลขในตารางนะคะ สองสี่ สองสี่ในตารางนะคะพี่น้องจ๋า ก็ยินดีกับพี่น้องทุกท่านนะคะถ้าสำหรับสายวิ่งสายรูดแล้วก็จับได้ก็ยินดีด้วยนะคะพี่น้อง ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะของวันที่เจ็ดนะคะพี่น้อง รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ วันที่เจ็ด เดือนสิบสองนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ สุอ่ากับแอดเพียรนะคะ พารวย อันนี้ตารางนะคะตารางก็เข้าดีต่อเนื่องนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจ เจาะให้บนล่างนะคะ ดูสูตรด้วยนะคะ มีสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ มาดูกันนะคะเลขในตารางนะคะ มีเจ็ด มีห้ามีสี่ มีสาม มีสองมีหนึ่งนะคะพี่น้อง สามารถจับสามตัวได้นะคะ จับวินได้นะคะพี่น้องจ๋าบางทีตัวที่แอดจับก็ ไม่ได้มาเสมอไปเนาะ เด่นห้า สี่ เจ็ดนะคะวิ่งรูดที่ห้าและสี่นะคะ ห้านะคะก็จะมี ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเจ็ดนะคะ สี่นะคะก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด และสี่เก้านะคะสำหรับชุดเด่นนะคะ ไม่ชอบชุดเด่นยังมีชุดกันให้นะคะแอดมีชุดกันให้นะคะจากตารางเนาะ สองสามนะคะ สามศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สามหนึ่งนะคะ เอาแค่สี่คู่เนาะ ก็ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะเน้นไปที่รอบปกตินะคะ วี ไอ พี นะคะ ไปกลับบนล่างนะคะถ้าชอบตัวไหนแล้วหยิบยกไปแล้วนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ มาดูตัวเน้นนะคะพี่น้อง ห้าศูนย์นะคะ ห้าสี่ ห้าเจ็ดนะคะพี่น้อง ส่วน C นะคะแอดชอบ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง และ สี่เจ็ด นะคะ อันนี้ชุดกันนะคะ ชุดกันแอดชอบ เจ็ดหนึ่ง กับ สามหนึ่ง นะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก่อนออกไปฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ